สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะฮะ เราก็อยู่กันที่หาดเจ้าหลาว
ค่ะ
ก็เลยจะมาถามอาจารย์เจี๊ยบเกี่ยวกับเรื่องภาษีฮะ เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี้ยผมได้ไปเจอผู้ประกอบการท่านหนึ่ง เปิดร้านขายอาหารตามสั่ง
ค่ะอาจารย์
ปกติเนี่ยก็เปิดร้านขายอาหารตามสั่งเนี่ยก็คือขายหน้าร้านอย่างเดียว ขายเงินสด คราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีเรื่องของโควิดเข้ามา แล้วก็ผู้ประกอบการท่านนี้เนี่ยก็อยากที่จะขายให้ได้ยอดเยอะๆ คือคนก็ไม่เดินทางอยู่แล้วไง ก็เลยขายผ่าน Grab พอขายผ่าน Grab แล้วเนี่ยเขาก็เลยมีความกังวลใจว่าเขาเนี่ยจะต้องเสียภาษีอย่างไรบ้าง เสียให้ถูกต้องทำยังไง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็แค่เพียงจดทะเบียนการค้าเท่านั้น จะไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับทางภาครัฐเลย คิดว่าจดทะเบียนการค้ากับทางกรมพัฒน์เท่านั้นแล้วก็จบ
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกด้วยว่า แวต เนี่ย Grab เนี่ยเขาจ่ายภาษี แวต เนี่ยแทนร้านค้าแล้ว เขาก็เลยไม่จำเป็นจะต้องจ่ายอะไรประมาณนี้อาจารย์เจี๊ยบ
<laughs>
อาจารย์เจี๊ยบช่วยอธิบายหน่อยว่าทำไม Grab เขาจ่าย แวต แทนผู้ประกอบการจริงเหรอผู้ประกอบการอาหารตามสั่งเนี่ย
โอ้โฮ อันนี้ตอบได้เลยนะคะว่าไม่จริงค่ะ
อ้าวเหรอไม่จริงนะ
ใช่เหมือนเขาว่า เรียกว่าอะไรนะ เรื่องของใครเรื่องของมัน
เออ
<laughs>
เอา Grab เขาไม่ได้ใจดีถึงขนาดจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ประกอบการเหรอ
ไม่ค่ะ เขาจ่ายในส่วนของเขาเท่านั้นนะคะ
เป็นยังไงช่วยอธิบายยกตัวอย่างตัวเลขให้เห็นชัดๆหน่อยได้ไหม
อา
ยกตัวอย่างเช่นในราคา หนึ่งร้อย บาทที่เราขายอาหาร Grab ก็จะได้ สี่สิบ บาท เอาง่ายๆเนาะ
อืม
แล้วร้านค้าก็จะได้ หกสิบ บาทค่ะอาจารย์
แล้วเงินจากลูกค้าโอนให้กับใคร
ลูกค้าเนี่ยจะจ่ายผ่าน Grab ค่ะ
อ๋อลูกค้าผ่าน Grab
ผ่าน Grab แล้ว Grab ก็จะโอนให้ร้านค้าอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะจ่ายให้
ครับ
Grab เนี่ย หนึ่งร้อย บาท แล้ว Grab ก็จะจ่ายให้กับร้านค้าเนี่ย
หกสิบบาท
หกสิบ บาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะไม่ใช่ หกสิบ บาทเสียทีเดียวค่ะอาจารย์ เพราะมูลค่า สี่สิบ บาทที่ Grab เก็บนั้น Grab จะเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าบริการของ Grab จากร้านค้าค่ะ
ครับดังนั้นที่ที่ผู้ประกอบการบอกว่า
ไม่
Grab เขาจ่าย แวต ให้แล้วนั้นเป็นเรื่องของ แวต ที่ Grab เก็บจากผู้ประกอบการร้านค้า
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปจ่ายแทนผู้ประกอบการนะ
ใช่
เออ
ไม่ใช่จ่ายแทนผู้ประกอบการ เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก สี่สิบ บาท มันอาจจะกลายเป็น สี่สิบ บาทกว่าเลย เพราะต้องบวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Grab ค่ะ
ครับซึ่ง Grab ก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองแล้วส่งแวต
ใช่ ส่ง แวต ของ Grab เท่านั้นที่เป็นรายได้ของ Grab
ครับ
ค่ะ ส่วนร้านค้านะคะ ถือว่ามีรายได้ ร้อย บาทนะ
อืม
หนึ่งร้อย บาทที่ไปเก็บจากทางลูกค้าที่มาซื้อสินค้ากับทางร้านค่ะ
เหรอลูกลูกค้าคือผู้ประกอบการขายอาหารตามสั่งเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถือมีรายได้หนึ่งร้อยเลยเหรอ
หนึ่งร้อย เพราะว่าตัวเองตั้งราคาอาหาร หนึ่งร้อย แล้วตัวเองแทนที่จะได้ หนึ่งร้อย แต่ได้ไม่เต็ม เพราะตัวเองต้องไปจ่ายค่าบริการที่ Grab ไงคะ
อ๋อก็ถือเป็นค่าใช้จ่ายของตัวเองไป
ถือเป็นค่าใช้จ่ายของตัวเอง แต่พ่อค้าแม่ค้ามักจะเข้าใจผิดค่ะ
โอ้
คิดว่าตัวเองอะมีรายได้แค่ หกสิบ บาทเท่านั้น และ Grab เนี่ยเสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองไปแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่คนละมุม
คนละมุม
ค่ะ สรุปเลยก็คือ รายได้ของร้านค้าคือ หนึ่งร้อย บาท ถ้ายังไม่จด แวต ก็คือ หนึ่งร้อย ถ้าจด แวต แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ด หรือราคา หนึ่งร้อย รวม แวต ไปแล้ว เรียกว่า แวต ใน
ครับ
ค่ะ ส่วน Grab มาเรียกเก็บจากเรา เจ็ด เอ่อ สี่สิบ บาทอะนะคะ ก็ต้องมี แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นค่าบริการของ Grab เอง เป็นค่าใช้จ่ายของร้านค้าค่ะ
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็ เข้าใจถูกแล้วนะฮะ ก็คือเราเข้าใจถูก แต่ผู้ประกอบการนะเข้าใจผิดนะว่า
<laughs> ใช่ค่ะ
นึกว่าแก๊ปจ่ายแวตให้จริงๆไม่ใช่ ดังนั้นผู้ประกอบการก็มีหน้าที่ต้องยื่นแวต ในส่วนของเงินที่เข้าบัญชีตัวเอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ด้วยแต่ตอนนี้เขาคำนวณมาแล้ว ในรอบปีหกสี่เนี่ยยังไม่ถึงล้านแปดก็เป็นความโชคดีไปที่ยังไม่ถึงล้านแปดไง
เดี๋ยวก่อนนะ ยังไม่ถึงล้านแปด ส่วนที่เป็น หกสิบ บาทหรือ ร้อย บาทไปคิดใหม่นะคะ
อืมแต่เขาน่าจะหมายถึงยอดหนึ่งร้อยแหละแต่ถ้าเกิดผิดพลาดไปก็ต้องกลับไปคิดใหม่นะ
อะฮะ <chuckles> ใช่ค่ะ
คือจากราคาที่มันตั้งอยู่ที่แก๊ปไม่ใช่ราคาที่ผู้ประกอบการได้รับเท่านั้น
ได้รับจากแก๊ป
นะ
จาก Grab ใช่ค่ะ
คือยอดเต็มไม่ใช่ยอดหักจากแก๊ปแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่อยเอามาคำนวณดูว่าถึงล้านแปดแล้วหรือไม่
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วเขาจะต้องเสียอีกตัวหนึ่งถูกไหมฮะภาษีเงินได้
ใช่ค่ะ ภาษีรายได้นะคะ ที่จะต้องคำนวณปีละ สอง ครั้ง เพราะเขาเป็นผู้ประกอบการร้านค้าเป็นบุคคลธรรมดา
ครับ
นะคะ ก็ยื่นภงดเก้าสี่กลางปี แล้วก็ยื่นภงดเก้าศูนย์ตอนสิ้นปีค่ะ
โอเคนะอันนี้คือ สองสิ่งนะฮะที่ผู้ประกอบการเนี่ยก็ควรจะต้องทราบไว้แล้วกันนะฮะซึ่งเขาก็บอกว่าไอ้ร้านแปดดูยังไงของเขามีสินค้าที่ยกเว้นไหมก็ไม่มีฮะเขาขายแต่อาหารตามสั่งอย่างเดียว
ค่ะ
ดังนั้นก็โชคดีที่มาเจอผมนะผมก็เลยเล่าให้ฟังว่าไม่ใช่เขาไม่ได้จ่ายแวตแทนคุณเขาจ่ายแวตในส่วนของเขาและคุณก็มีหน้าที่เสียแวตของคุณถ้ารายได้คุณถึงล้านแปดแล้ว
ค่ะ
โอเคตอนนี้ต้องไปแล้วฝนตกฮะฝนตกลูกๆหายไปหมดเลยอ๋อลูกๆหลบที่นั่นไปเก็บของครับ